การมีหนวดเป็นอุปสรรคของการมีเซ็กนี่คือเสียงย่างเนื้อที่ทรงคุณภาพของมีดโกนหนวดที่มียอดขายถล่มทลาย วันนี้การเป็นนักขายที่มียอด 300 เท่า 300% เป็นยังไงคุณต้องมี 3 คุณสมบัตินี้ค่ะครูซัมเมอร์นะคะ สอนธุรกิจออนไลน์วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการขายที่ทำให้ยอดขายของคุณเพิ่ม 300 เท่า ข้อที่ 1 ค่ะ ในการขายของคุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันง่ายในการใช้งาน หรือง่ายในการแก้ปัญหา หรือง่ายในการได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการค่ะ อะไรบ้างล่ะคะที่สินค้าของคุณทำให้ลูกค้าง่ายในสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งนั้นเอาออกมาโชว์ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คุณจะต้องหาจังหวะที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจังหวะของลูกค้าเพื่อขายให้ได้ค่ะ วันนี้ถ้าคุณไม่มีทางที่จะให้ลูกค้าเข้ามาอยู่ในจังหวะการขายของคุณนะคะ แต่คุณจะต้องเป็นคนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจังหวะนั้นให้ได้ แบบเนียนๆแบบง่ายๆ เพราะการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจังหวะของการขายมันคือการขายแบบขายเสียงย่างเนื้อค่ะ แล้วข้อที่ 3 ค่ะ คุณจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นภาพในสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ ประโยคที่ครูบอกว่าหนวดเป็นอุปสรรคของการมีเซ็กทำให้ลูกค้าเห็นภาพว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
Hey, sweetness.
และมันทำให้ความสุขของเขามันหายไป นี่แหละคือสิ่งสำคัญมาก ถ้าหากว่าวันนี้คุณไม่สามารถขายเสียงย่างเนื้อได้ คุณมัวแต่ขายชิ้นเนื้อ คุณจะเป็นคนที่ขายได้ยากมาก ถ้าใครอยากได้เสียงย่างเนื้อของการขายที่ดีนะคะ วันนี้ครูมีคอร์ส 5 ทักษะปั้นเงินล้านผ่าน TikTok ที่จะทำให้คุณรู้ว่าขายเสียงย่างเนื้อเป็นยังไง สร้างตัวตนบนออนไลน์ครั้งแรกครั้งเดียวและขายได้ตลอดกาลเป็นยังไง เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในคอร์สนี้ค่ะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวครูจะบอกว่าคุณจะไปจุดไหนค่ะ